คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะมานวดให้ยาย
อ้าวคุณยายเป็นอะไรทำไมต้องนวดคะ
คุณยาย คนป่วย
อ๋อคุณยายเป็นคนป่วยน้องคุณเป็นคุณ
หมอ
อ๋อน้องคุณเป็นคุณหมอเพื่อจะรักษาคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ตอนนี้ที่น้องคุณรักษาอยู่คือน้องคุณทำอะไรให้คุณยายหายคะ
ลูกครูกำลังนวด
อืม
น้องหมอน้องครูหมอน้องคุณใส่ชุดแล้ว
อ๋อหมอน้องคุณใส่ชุดแล้ว แล้วทีนี้ไดโนเสาร์ที่นอนอยู่ตรงนี้ช่วยอะไรได้บ้างคะ
ช่วย ช่วยให้มัน นวดกับให้ยาย
อ่าอ่าลองดูสิคะมันช่วยอะไรได้
ได้ได้
สาเหตุที่คุณยายป่วยคุณยายทำอะไรคะ
คุณยายดูโทรศัพท์เยอะเกิน
<laughs> คุณยายดูโทรศัพท์เยอะเกิน มันทำให้คุณยายปวดข้อมือใช่ไหมคะ
ใช่
การแก้ปัญหาก็คือจะต้องทำยังไงคะ
ต้อง ต้องต้องกินยา
อ่ายาอะไร
ยาช็อกโกแลต
ยาช็อกโกแลต <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณคุณหมอน้องคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ โอเค